สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมวิธีการตอนพริก ก็ พริกที่พริกนะครับที่เรา กินกันในครัวเรือนนะครับ ที่เผ็ดๆนะครับ บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องตอน สาเหตุเนื่องมาจากว่า เราต้องการ ให้เขาออกลูกเร็วนะครับ บางคนจะสงสัยว่าตอนได้ด้วยหรือนะครับ ผมเคยตอนแล้วนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับทั่วไปก็คือเราก็จะ นี่ครับควั่นกิ่งแล้วก็ มีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ก็คือต้องกรีดนะครับ กรีดเข้าไปสักครึ่งเซนนะครับ สักสี่แนวนะครับ เพราะรากเขาจะออกข้างบนนะครับ เอาสามแนวพอ เพราะว่ากิ่งเขาเล็ก วิธีการควั่นกิ่งก็เวลาขูดนะครับอย่าให้มันไปชนข้างบนมากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ช้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทาน้ำยาเร่งราก ซึ่งเป็นสูตรที่ ทำเองนะครับ เข้าไปดูในคลิปของผมนะครับก็ได้ เราก็จะทาเฉพาะบริเวณด้านบนนะครับ ตรงรอยที่มัน ที่เรากรีดไว้นะครับ นี่ครับน้ำยาเร่งราก ทำเองนะครับลองไปดู คลิปก่อนๆที่ผมทำไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะปล่อยให้แห้งสักสิบห้านาทีนะครับแล้วจะมาหุ้ม หุ้ม หุ้มกิ่งตอนนะครับตุ้มตอนนะครับ เดี๋ยวรอเขาแห้งก่อน ครับหลังจากที่เรา ใส่น้ำยาเร่งรากแล้วต่อไปก็จะเป็นการตอนนะครับ โดยเราต้อง เตรียม ตัวนี้ครับตุ้มตอนแล้วก็ เราก็จะให้ตรงนี้อยู่กึ่งกลางนะครับตรงที่รากจะออกนี่กึ่งกลางของตุ้มตอน เสร็จแล้วเราจะ เสริมนะครับ ไม้นะครับเป็นไม้ไผ่นะครับ เพื่อกันไม่ให้ลม ลมโยกเสร็จแล้วเราก็ ไม่ให้กิ่งหักนะครับเราก็ใช้วิธีการ ใช้ นี่ครับ แล้วก็ใช้สูตรเครื่องหมายคูณนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดึง ดึงให้แน่นเลยนะครับแล้วก็ตวัดไปข้างบน แล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ ดึงให้แน่นๆ เสร็จแล้วเราก็จะมามัดกับตัวนี้ นะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็จะแน่นมาก เรียบร้อยนะครับสำหรับการตอนพริก นี่แหละครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม